เติมเต็มทุกคืนด้วยสัมผัสนุ่มสบายระดับพรีเมียมจากชุดผ้าปูที่นอน SANTA สีเทาเข้มเทาอ่อน หลับลึกอย่างมีสไตล์พร้อมดีไซน์เรียบหรูที่ลงตัวกับทุกห้องนอน นุ่มสบายที่ไม่เหมือนใครครับ แนะนำเลยครับ SANTA ชุดผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม ผ้านวม สีเทาเข้มเทาอ่อน รุ่นใหม่ครับ สุดยอดความสบายที่ผสมผสานดีไซน์เรียบหรู กับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ผลิตจากผ้า super soft ทอด้วยเทคนิคพิเศษถึง 340 เส้นด้ายต่อ 10 ตารางเซนติเมตร มอบสัมผัสนุ่มลื่น ระบายอากาศได้ดี รองรับความสดใสของสีไม่ซีดจางง่ายนะครับ จุดเด่นของผ้าปูที่นอนนี้ก็คือ ยางรัดมุมทั้ง 4 ด้านนะครับ รองรับที่นอนสูงสุดถึง 14 นิ้ว ช่วยให้การปูเตียงง่ายดายและมั่นคงยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผ้าห่มนวมยังบรรจุเส้นใยไมโครไฟเบอร์ขนาดเล็ก 200 กรัม เพิ่มความอบอุ่นสบายแล้วก็เย็บลายด้วยเครื่องจักร Computerized Quilting นะครับ Machine ที่ให้ลวดลายสวยงามคมชัดทนทนต่อการใช้งานนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษก็คือ ป้องกันไรฝุ่น เชื้อราและแบคทีเรีย ลดการเกิดอาการแพ้นะครับ ทนต่อการซักไม่ยับง่ายแล้วก็เข้ารูปได้ดี คงรูปได้ดีนะฮะ น้ำหนักเบาแต่ยังความยืดหยุ่นและแข็งแรงนะครับ ทีนี้มาดูขนาดมีให้เลือกอยู่หลายขนาดนะครับ เช่น 3.5 ฟุต ก็จะประกอบไปด้วยปลอกหมอน 1 ใบ หมอนข้าง 1 ใบ ผ้าปูผ้าห่มขนาด 70คูณ90 นิ้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นขนาด 5 ฟุต แล้วก็ 6 ฟุตนะครับจะมีปลอกหมอน 2 ใบ ปลอกหมอนข้าง 2 ใบ ผ้าปูผ้าห่มขนาด 90คูณ100 นิ้วนะครับ เรามาเลือก SANTA ชุดผ้าปูที่นอน สีเทาเข้มเทาอ่อนนะครับ ขอแนะนำเลยครับตัวนี้เลยนะฮะ SANTA ชุดผ้าปูที่นอนผ้าห่ม ผ้านวม สีเทาเข้มเทาอ่อนรุ่นใหม่นะครับ สุดยอดของความสบายที่ผสมผสานดีไซน์เรียบหรูเข้ากับการนอนหลับอย่างมีคุณภาพนะครับ กดสั่งซื้อตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ